ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านพบกับผมครับทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้แอดได้มาที่วัด ป่าพุทธยพุทธอุทยานนะครับวัดป่าพุทธอุทยานนะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นอยู่ในเขานะครับเนื้อที่ประมาณห้าร้อยไร่แล้วก็เป็นสถานที่ หลวงปู่สวงท่านก็เคยมาตัวนี้จะมีสถานที่ปู่พญานาคด้วยนะครับมี เขาเรียกว่าข้างล่างจะเป็น มีรูถ้ำไปด้วยนะครับแอดก็เอาน้ำมาถวายหลวงพ่อเปลืองนะครับ วันนี้ก็ไปตามความฝันต่องวดของหลวงปู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับความฝันหลวงปู่จะได้เป็นตัวอะไรอะไรยังไงนะครับ ปกติแล้วเลขความฝันของปู่นี้จะฝันต่องวดกันนะครับจะได้เป็นตัวอะไรอะไรยังไงนะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังหวยออกที่ผ่านมาคนถูกเลขเยอะมากแล้วก็เข้าทุกที่ด้วยนะครับที่แอดไปตามนะครับเดี๋ยวจะตามให้ทุกที่นะครับคุณผู้ชมนะครับตรงไหนที่เลขเข้าเลขถูกนะจะตามให้ทุกที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่างวดนี้ อาจจะไม่พลาดเลขเด็ดๆสามตัวสองตัว นะเน้นๆนะครับอ่ะเราไปดูความฝันของหลวงพ่ออาจจะทายไม่ให้เห็นหน้าท่านเนาะฟังแต่เสียงเอานะครับความฝันของหลวงปู่นะครับต่องวดนะครับฝันแล้วนะครับอ่ะเราไปดูกันครับเอาน้ำมาถวายท่านด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเอาน้ำมาถวายหลวงปู่นะครับเพราะว่าอยู่บนเขาน้ำก็ยากนะครับ เอาน้ำมาถวายนะครับเมื่อกี้นี้ก็นะครับ โอ้นะครับ ก็เสียดายนะครับทะเบียนรถคนหลวงปู่นะครับ นะครับสามเก้าศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์เก้านะครับเสียดายมากนะครับอ่ะไม่เป็นไรออกไปแล้วนะครับ ก็หลายคนหลายท่านก็ถูกกันนะครับ
ไม่ต้องถ่ายหลวงพ่อเด้อแต่ถ่ายนั่น
ครับ
จ้า
ครับ
ถ่ายตรงนี้นี่
ครับนมัสการครับหลวงปู่ครับ นมัสการหลวงปู่วันนี้ก็ตามความฝันหลวงปู่ฝันต่องวดเลยนะครับงวดนี้นะครับหลวงปู่ ครับหลวงปู่ฝันยังไงครับหลวงปู่ ก็ที่
พอดีเลขออกเสร็จปั๊บ ก็คืนที่เลขออกเลยวันที่ เอ่อเลขออกวันที่สองใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็คืนวันที่สองก็ฝัน ฝันว่านู่นจอดรถอยู่ในป่าที่ไหนไม่รู้ป่า เออที่ไหนไม่รู้เออพอดีเลยให้ ไปบ้านอีกหลังหนึ่งว่าให้ไปให้เอา ส่งไปเอารถน้อย รถ พอรถจอดอยู่ในป่าแต่ว่าไม่ได้ พอรถมอเตอร์ไซค์ก็ส่งไปไปส่งได้ไปครึ่งทาง บอกว่าโอ้คิดได้แล้วรถไม่ได้อยู่ป่าต้องอยู่ที่นี่แหละนี่ กลับกลับก็เลยกลับคืน ขี่มอเตอร์ไซค์มันจริงมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองสองคนก็ส่งไป แต่ช่วงกลับนี่มันให้เรานั่งถ่ายนิดเดียวเอง
จ้ะ
นั่งทางท้ายมอเตอร์ไซค์นะนิดเดียวเอง
อืม
เราก็ขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ข้างหลังมันนิดเดียวอ๋อไม่ควรนั่งปดๆอย่างนี้วะ
อืม
<laughs> คิดในใจเออก็กลับมาคืนนี่นี่ความฝันต่องวด
จ้ะ
แต่ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่มันมีอยู่ คันเก่าเขามัน สองเก้า อืมแต่ทะเบียนทะเบียนรถนี่มันห้าสี่สาม
จ้ะ
เออมีแค่นี้แหละ ฝันต่องวดนะฝันต่องวด แต่รถเขามีอยู่สองคันไม่รู้คันไหนนะ
อืม
คันหนึ่งจำทะเบียนเขาไม่ได้เพราะเขาซื้อใหม่
อืม
ซื้อมาประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละมันออกมาแต่ว่าทะเบียนอะไรยังไม่รู้รู้มันได้ทะเบียนแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้ ก็ไม่ได้สนใจดู เห็นเขาขี่อยู่แต่ว่าไม่ได้สนใจไอ้รถคันใหม่เขา รถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ไอ้คันเก่านี่สองเก้านี่ ดูแล้วมัน สวยมากเลยนี่พอมันออกหนึ่งเก้าไปแล้วมันก็ออกศูนย์เก้าไปแล้วตอนนี้หลงคนหลงแล้วมันจะไม่ออกอีกแล้วต่อไปนี่คนเขาคิดว่าอย่างนี้ มันถ้ามันมาออกตัวนี้เองเลยใครจะถูกแล้วตอนนี้ไม่มีใครถูกหรอกทำเราตัวนี้เองเนาะ
อืม
จ้ะ
อืมค่ะ
ครับ
<laughs> เลยนี่
<chuckles> จ้ะ
มันออกสลับกันอย่างนี้เลย
อ๋อ
ก็อย่าลืมเนาะ
ไอ้นี่สี่สองมันก็ออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ครับ
ถ้ามันขึ้นไม่เต็มหนึ่งกับสี่สามแล้วใครจะไปถูกอีกล่ะ
อืม
จ้ะ
เลยมันออกอย่างนี้แหละทุกวันนี้อืม มีแค่นี้แหละฟันแค่นี้แหละไม่ได้ฟันเยอะ
ครับ
ฟันต่องวดนะ
จ้ะ ฝันต่องวดเลยเนาะพระ
ต่องวดเลย
ต่องวดต่องวดฟันต่องวดอันนี้ก็ไม่ฟันอีกเลยมันสองสามวันเลย
อาจารย์ จ้ะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
หลังจากหวยออก
อืม
สองเก้าเนี่ย หลวง หลวงปู่ทะเบียนรถมีแค่ สองเก้า เอง สอง สาม สองตัว
สองตัว
อืม
อันนี้รถใหญ่ห้าสี่สามนะ
รถ รถใหญ่อันนี้รถรถกระบะหลวงปู่เนาะ
รถกระบะ
นั่นแหละ กระบะห้าสี่สาม
อ๋อ ของหลวงปู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
นั่นแหละ
รถคันเขียว
อ๋อ
รถคันเขียวนั้น
คันที่จอดไว้นั่นแหละ
ค่ะ
ฝันว่าขับรถนี่ไปด้วยใช่ไหมหลวงปู่
ฝันรถนี้ไม่ได้ขับฝันว่านู่น ฝันว่า ไปจอดไว้ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
ลืมเอามา
อืม ลืมเอารถมา
ลืมรถมาเลย
เริ่ม
ก็เลยกลับไปเอารถ
มา เลยให้มาให้มอเตอร์ไซค์เขาไปส่งเขาจะไปเอารถ
ครับ
อ๋อ
พอดีไปได้ครึ่งทางโอ้รถไม่ได้อยู่ป่านี่อยู่ทางนี้แหละ
คิดได้
คิดได้เลยว่ารถไม่ได้เอาไปอยู่ในป่านี่อยู่นี่แหละ
คิดได้ อื
จ้ะ
ม
ก็เลยให้ขี่รถมาใส่กลับคืน
ครับ
แล้วแล้วแล้วปู่ก็นั่งรถท้ายรถมอเตอร์ไซค์นิดนึง
เออนี่แหละนี่ ใครรถมอเตอร์ไซค์ไทยนั่งทาง เขาให้นั่งดากมันนิดเดียวเองโอ้ให้นั่ง
ตูด จ้ะ
ให้นั่งดาวนิดเดียว
เออมันก็เออ
นี่
อันนี้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ก็สองเก้า
อืม
รถใหญ่ก็ห้าสี่สาม
อืม
จ้ะแต่ว่าเขาบอกว่ากลับไปเอารถได้เนาะ
ได้ทั้งสองตัวสามตัว
ค่ะ
กลับ
อืม
เนาะ
กลับ
กลับไปแล้วก็มา
อย่าให้เหมือน
กลับ
อย่าให้เหมือนแอดนะคะ <chuckles> อย่าให้เหมือนแอดนะปู่ปู่
ซื้อ ซื้อต้องกลับด้วยใช่ไหม
ปู่เจิมให้แล้วจะกลับไม่เจิมให้อีกจะเป็นไรเหรอ
เออบางทีก็สาม สามสี่ห้าใครจะไปรู้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
สามโอ้
เออบางทีอะไรนี่
จ้ะ
สองเก้ามันอาจจะเก้าสองก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะ
เออมัน
ต้อง
ใช่
ไปแล้วก็กลับอย่างงี้นะ
จ้ะ อย่าลืมกลับ อย่าลืม
เออ
อย่า
กลับไปเอา
อย่า
ลืมกลับอ๋อ
รถนะคะ
ลืมกลับ
กลับไปเอารถ อ๋อ
<chuckles> อย่าลืมกลับไปเอารถเหมือนแอดเด้อ
เออ กลับไปเอารถ กลับไปแล้วก็ไปถึงรถไม่ได้ไปกลับมาคืนนี่นี่นี่
อืม
จ้ะ
เลขมันอยู่นี่เลยมันกลับกันอยู่นี่เลย
จ้ะ
อ๋
เลข
ค่ะ
อ
อืม
เขาบอกว่าให้ไปแล้วกลับ
อ๋อ
เออ
ไปแล้วกลับมาเอารถ
ไปแล้วกลับนะคะ อย่าลืมกลับนะคะ
อืม
<chuckles>
หลวงปู่เคยฝันแบบนี้บ่นี่ เกี่ยวกับเรื่องรถ
เออฟันตลอดอย่างนี้เลยเขาให้ปัญหาอย่างนี้ตลอด
จ้ะ
อ๋อคือไม่เคย
อืม
จ้ะอืม
ให้เลขแต่ให้เป็นปัญหา
ให้ปัญหาอยู่นะเหมือน
ให้เป็น
อืม
ม้วนที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้
ปัญหา
จูงควายมาให้เนาะควายตัวเดียวก็แต่
จ้ะ
อืม
คนสองคนก็จูงควายมาให้เนาะ
ครับ
เราก็ตีสี่สามนี่ว่าล่ะ
ครับ
เต็มนอกสี่สอง
อ๋อ
เราไม่ได้นับคามันด้วย
<chuckles>
จ้
โอ้
เราไม่
ะ
โห
ได้ไม่ได้เอาคาควาย เราเอาเป็นภาษาเขมรไปเลยเนาะกระใบไปกระใบเนาะ
<chuckles> ใบคือใบใบเลยเนาะ
จ้ะ
เออกระใบ
ก็
เออ
ใบมันปีนี้ก็ปีน
ยังไงก็อย่าลืมกลับกันนะคะ
อ๋อครับ
แต่อันนี้กลับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้กลับร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกด้วย
ไปกลับเนาะ
อืมไปกลับ
ไปกลับ
จ้ะ
อืม
อืม
แค่นี้แหละ
ครับนี่คือความฝันของปู่เนาะก็ต่องวดฝันแม่นทุกงวดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราตีความฝันไม่ค่อยแม่น
ทำไมมันไม่ออก
แต่ก็ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ อยู่บน
นั่นแหละทำไมมันไม่ออก
มันก็ไอ้เต็มเต็มมันไม่ค่อยเท่าไรหรอกแต่ว่ามันส่วนส่วนมากมันจะขึ้นลงเต็มหนึ่ง
จ้ะ อืมขึ้นลงแต้มหนึ่ง
อืม ขึ้นลงเต็มหนึ่งอืมแต่งวดนี้คงจะไม่ขึ้นไม่ลงหรอกแต่ว่ากลับ
จ้ะไปกลับเนาะ
ไปกลับงวดนี้ไปกลับไปแล้วก็กลับคงจะตรงเลยแต่ว่ามันต้องกลับงวดนี้
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
อืมต้องกลับ
แต่ว่าก็ให้ถูกมาบ่อยเนาะ
ไปทุกบ่อยทุกประจำเลยอยู่นี่ทุกประจ
ค่ะ จ้ะถูกประจำ
จ้ะ
ำอืม
ยังยังไม่ก็
จ้ะ
ลงแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
นั่นแหละเยอะ
ปู่
ค่ะ
มากก็ลงเต็มขึ้นเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่ง
ปู่ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพื่อที่จะได้ให้สร้าง
อ่า
อย่างเงี้ย ปู่ก็ให้ถูกมาตลอดเลย เพื่อที่จะได้ช่วยกันสร้างเนาะ มากันสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม
พญานาคที่ก็ได้มานี่สองงวดเต็มๆที่ทั้งสามตัวและหมวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้ากับหนึ่งหนึ่งเก้าหมวดก่อนก็นู่นหกแปดหนึ่งเลยตรงๆเลยทั้งสามตัว
อืม
ค่ะ
อืมพวกเขามาเอา
ครับแต่แล้วก็ปู่พญานาคก็แม่นไหม
แม่นแม่นเหมือนกันหมด
อ๋อแล้วก็
คนก็ได้ไปเยอะเหมือนกัน
รอยเท้าหลวงปู่สวงนี่แม่นไหมครับที่นี่
รอยเท้าหลวงปู่ก็มันมันสลับกันนะถ้าไม่ได้นี่ก็ได้นี่อย่างนี้
อืมถ้าไม่
อ๋อ
นะพวกเขามาเอา
ได้รอยเท้าก็อ่าแม่ตะเคียน
นั่นแหละ
ถ้าไม่ได้แม่ตะเคียนก็ปู่
ปู่ก็ได้มาตลอด
ค่ะ
เขาเคยได้เขาก็ซื้อเยอะพวกเขามี
ครับแล้วหลวงปู่ตอนนี้ก็ที่นี่เป็นไงบ้างปู่หลังที่เปิดภูมิเปิดอะไรแล้วก็ญาติโยมมาดีไหมหลวงปู่ที่นี่
ก็เรื่อยๆเหมือนเหมือนแต่ก่อนนั่นแหละบางทีก็วันสองวันก็เห็นมาคันหนึ่งก็มีบางทีก็มาสองสามวันก็สองคันสามคันก็มีมันไม่ใช่ว่าคนมาเยอะแต่คนมาเยอะวันหนึ่งสี่ห้าคันรถนี่ทุกวันอย่างนี้มันก็
ไม่เหงาเนาะ
มันก็ดีขึ้นนะมันก็มีเงินสร้างไปเรื่อย
ไม่เหงาเนาะ
นะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ว่าเขาจะมาทำบุญหรอกทีละคนละร้อยสองร้อยหรอกเขามาสี่ห้าคนอย่างนี้ก็หยอดตู้สิบบาทยี่สิบบาทมันก็รวมๆกันไปพอได้สร้าง
อืม
จ้ะ
เล็กน้อยพอจะมาเป็นคนอยู่เฉยไม่เป็น
อ๋อ
จ้ะ
จะสร้างตลอด
อยู่เฉยก็จะเป็นไข้เป็นหนาวไปนี่
อืมหลวงปู่
อืม
ต้องทำ
จะสร้างอะไรต่อครับที่นี่
เอออันนี้ก็หนึ่งที่เราจะทำเน้นมากก็คือเอ่อศาลากับพญานาคก่อน
โอศาลากับพญานาคที่จะ
จ้ะ
นั่นแหละ
ทำอ๋อ
ถ้าได้ปูดำปูดำคำแสน มันก็คนอาจจะขึ้นเยอะ
ครับ
อืมเพราะบารมีปู่ดำนี่มันไม่ใช่ธรรมดา
อืม
จ้ะ
ไม่ใช่ธรรมดาถ้าเสร็จ ตั้งใจไว้ถ้าปู่ดำเสร็จ คนก็จะขึ้นเยอะอยู่ เพราะได้ลง YouTube ลงอะไรไปคนจะขึ้นเยอะอยู่
ครับ ปู่ดำคำแสนเนาะ
ปู่ดำคำแสนสิริจันทานี่แหละ
อืม ลูกหลานพญานาคเราก็จะ
อ๋อ
ลูกหลานพญานาคก็จะได้มากันเต็มหมดเลยตรงนี้
มาช่วยกันอยู่เนาะ จ้ะ
อืม ครับ โอ้ ตรงนี้เป็นภูมิของผู้สิงที่สูง สูงที่สุดไหมปู่ตรงนี้
ก็ในเขต ตรงนี้มันก็สูงยิ่งเลยถ้ามองดูฝั่งโน้นดูนู่น
ครับ
บนเขาฝั่งโน้นนี่มันแค่ปลายปลายปลายต้นไม้เฉยๆได้เนี่ย
ครับ
ที่จริงมันไม่สูงนะนี่แต่ตัดต้นไม้ออกก็เตี้ยนี่เดียวได้ฟังบ้านอุปโกทางโน้นนะ
จ้ะ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะสูงกว่า
สูงกว่าที่อื่นเลย
สูงกว่าที่อื่นเลยตรงนี้
อัน อันนี้
เออ
อ๋อ
เรามองดูจากโน้นไปนู่นนี่
ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำอะ
ครับ
มันจะมันจะ
ค่ะ
มันจะต่ำกว่าเราตั้งเยอะเลยเกือบเกือบปลายต้นไม้ได้เนี่ย
ครับ
จากนี้ไปที่เราอยู่ถ้าเรามองไปบนต้นไม้เราจะอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยโอ้ยมันคนละชั้นกันเลย มันสูงตรงนี้นะแต่ว่าทางขึ้นมันไม่สูงหรอก
อืม
บางคนก็เข้าใจว่าโอ้จะไปขึ้นได้ไหมนี่ มันไม่ใช่ ทางขึ้นข้างหลังมันจะเรียบ แต่ขึ้นมาจากเขื่อนจะสูง
อืม
เดินขึ้นไม่ไหวหรอกมันเหนื่อย
ครับ
เออต้องเดินขึ้นข้างหลังมีทางขึ้นยังดี ใครจะมาดูพญานาคมาได้ทางเรียบทางดีใช้ได้อยู่ทาง ก็จะปรับปรุงไปเรื่อยมีปัจจงปัจจัยก็จะปรับปรุงไปเรื่อยแหละ
อ๋อ แต่นี่ก็เรื่องถนนก็มาลำบากนิดหนึ่งเนาะตรงถนน
มาลำบากนิดหนึ่งช่วงนี้เพราะฝนตก
ครับ ถนนลื่น
ถนนก็ลื่นแต่ฝนตกแล้วก็ลื่นขึ้นไม่ได้น้องรถเก๋ง มันลื่น นี่แหละพยายามที่จะทำยังไงให้มันได้ ถนนเราไม่ได้ทำยาวเป็นกิโลเลยไม่ได้เราทำทีละสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรอย่างนี้นะ
โอ้ทำทีละเรื่อยทีละนิดละนิดลง
ทำทีละเล็กทีละน้อยเพราะตรงไหนที่มันขึ้นยากเราก็ทำก่อน
ครับ
เออเอารถมาบดให้มันแน่นเอาลูกรังใส่ให้มันเต็มเปี้ยให้มันสูงกว่าพื้นถนนนั่นนะ สูงกว่าพื้นข้างๆนะ ตอนนี้น้ำจะไม่ไหลตามนี้มันก็จะอยู่มันก็จะทนแล้วตอนนี้ อืม
ครับ ก็ภูมิดีมากตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีปู่เขาดูแลปกปักรักษา แล้วก็มีรอยเท้าหลวงปู่สวงด้วย แล้วก็ มีกระท่อมหลวง ครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับบรรยากาศด้านโน้นนะฮะ
ได้เงินมา สามสี่พัน คืนเดียวก็อยู่สองวันกัน
เป็นการร่มรื่นดีมากนะครับ
ถ้ามีคนมาคนมาดูตุกรอบตุราเขา เขาอยู่นี่เขามาเจอ
ครับคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ นี่อยู่ที่วัดป่า พุทธอุทยานนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ร่มรื่นสวยงามมากครับ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับอ่ะ นะครับ เขียวก็จีเลยนะครับ โอ้สาธุสาธุนะครับได้มาถวายน้ำเป็นบุญเป็นกุศลนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนะครับ ไหว้ที่กระท่อมหลวงปู่ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสาธุใจทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับร่ำรวยกันนะครับงวดนี้นะครับนะสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม